เพื่อนๆดร.แต๋วเอา อาหารมาให้ปลานะคะ วันนี้เอาข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องนะคะ ที่บ้านไม่กินข้าวกล้องมันเยอะ เยอะจัดนะคะ เอามาเลี้ยงปลาเลยนะคะ เอามาเป็นหม้อๆเลยนะคะ เรายกหม้อมาเลยนะคะ ยกหม้อค่ะ หุงเต็มหม้อ หมดแล้วค่ะ แล้วก็เอากล้วย กล้วยหอมมาต้องหลาย เป็นเป็นหวีเลยค่ะ หมดแล้วค่ะ กินกันโอ้โหสนุกสนานนะคะตอบได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะคะ มีตะภาพ โอ้โหตัวใหญ่ตัวเล็กมากันหมด ฝนฟ้าก็กำลังจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวดร.แต๋วจะไปเวียนเทียนกันนะคะ อืม อืม คงจะอยากกินกันแล้วสิเนาะสนุกสนาน บายบาย ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ คุยกับปลานะคะ คุยกับปลา เพื่อนๆฝนกำลังตกเลยค่ะ ว้าว ไปไปเดี๋ยวกันเดี๋ยวมา ฝนกำลังตกเลยค่ะ โอ้โห ดีจังเลยค่ะดีจังเลยค่ะ โอ้โห ฝนกำลังตกเลยนะคะดีจังเลยค่ะ นานๆจะมีโอกาสอย่างนี้นะคะเนี่ยชอบมากเลยค่ะ ฝนตกฝนตกฝนตก